สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านครับเจอกับผมอีกแล้วกับหนุ่มน้ำมันคนบ้านนาวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาอัปเดตสต็อกอีกหนึ่งวันนะเพื่อนนะวันนี้มีรถเข้ามาประมาณ สี่ห้า คันนะแล้วก็เป็นรถที่ผมบอกเลยว่ามีหลายๆคันที่เพื่อนๆกำลังถามหากันอยู่นะครับวันนี้ก็อยู่ที่เดิมนะครับที่สำนักงานใหญ่นะครับที่เพชรเกษมเจ็ดสิบเจ็ดนะครับบริษัท ไทย วี พี Corporation นะครับก็อยู่ที่ แยกสองนะเจ็ดสิบเจ็ดแยกสองนะเพื่อนนะวันนี้ผมจะพาอัปเดต ในส่วนของรถที่เพิ่งเข้ามาแล้วก็มีทั้งรถที่มีราคาเข้ามาแล้วนะครับ อย่างเช่นเจ้าตัวนิสสันอาเมร่าคันสีขาวเนี่ย นะครับปียี่สิบ ขายอยู่ประมาณ สามแสน กลางๆนะเพื่อนนะอันนี้ขายอันนี้คือมาแล้วนะครับปลดระวาง อยู่ประมาณ สามแสน กลางๆนะ ใครอยากได้ก็ <coughs> แคปหน้าจอได้คันนี้นะครับเพิ่งเพิ่ง ปลดระวางมาเนี่ยวันนี้ก็จะมีการจัด งาน ในส่วนของ เอ่อเขาเรียกไงนะ เออทีมงานทีมงานทุกทีแล้วก็ในส่วนของคันนี้นะครับในส่วนของเจ้าตัวปียี่สิบนะตอนเดียวเลขไม่ ไม่ถึงแสนนะครับราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพันยังมีอยู่นะครับ ยังมีอยู่นะครับเลือกให้เรา ได้มาเลือกซื้อกันเช่นเดิมแล้วก็ในส่วนของพวก รถ BMW ห้าสองศูนย์ ดี ก็มีนะฮะ แล้วก็ในส่วนของ Mu X ตัวใหม่นะครับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดมีนะครับ อันนี้ อี สองศูนย์ ดี นะ ใครสนใจก็แจ้งได้นะครับ เอ่อคันนี้เอาผาดนะครับเอาผาดตัวนี้อยู่ สองล้านเจ็ดสี่หมื่นเก้าพัน ใครสนใจก็อันนี้สองคันที่ถูกจองไปแล้วนะครับ เนี่ยวันนี้จะพามาอัปเดตในส่วนของ โอ้โหวันนี้รถเราโล่งเลยครับในส่วนของแผนกล้างนะฮะ เนี่ยนิสสันอเมร่าตอนนี้เริ่มหมดสัญญาแล้วก็ เริ่มที่จะเข้ามาในส่วนของโกดังเราแล้วนะเพื่อนนะ แล้วก็ ในส่วนของวันนี้นะครับผมแจ้งเพื่อนๆเลยนะครับ จะมีในส่วนของราคาที่อัปเดตมาแล้วเปิดราคามาแล้วก็เดี๋ยวผม แจ้งเป็นคันๆไปนะครับแล้วก็ในส่วนของรถที่ เพิ่งเข้ามานะครับอยู่ในระหว่างการตรวจสอบนะครับ ก็ รอนะครับรอในส่วนของราคาแล้วก็ ในส่วนของ ความพร้อมที่จะจัดส่งให้ เพื่อนๆนะครับวันนี้ผมบอกเลยว่าหน้าตาใหม่ๆเยอะเลยนะครับ อันนี้ในฝั่งนี้คือรถที่ยังรอ ในส่วนของการเช่าอยู่นะครับเพื่อนๆยังไม่หมดวาระนะครับเนี่ย ยังไม่หมดวาระนะครับในส่วนส่วนฝั่งนี้นะครับ นี่ <coughs> และแน่นอนแล้วครับในส่วนของรถที่นะครับเพิ่งจะเข้ามานะครับ ก็จะมีแผนกตรวจสอบอย่างนู้นนะฮะ ตรวจสอบสภาพรถให้เราก่อนนะครับ มา ในส่วน บางคันก็ยังเป็นคันเดิมอยู่นะเพื่อนนะ ยังเป็นคันเดิมอยู่อย่างคันนี้ล็อกโค สี่ประตูออโต้นะ ราคาหกเก้าเก้า เนี่ยเลขไมล์เจ็ดหมื่นเองนะครับปียี่สิบสอง ใครอยากได้ก็แจ้งได้เลยนะครับ ส่วนตอนเดียวอีซูสปาร์คนะครับตัว ปีสิบเก้านะสามคันอันนี้คือเหมาไปเลยนะครับ ท่านลูกค้าที่อยู่จังหวัดภูเก็ตนะก็เหมาหมดเลยนะครับ เนี่ยอันนี้คือยังไม่มีราคา นะครับ ไปในส่วนของ รถที่เพิ่งเข้ามาใหม่วันนี้เลยนะครับก็จะมีนี่เลย <coughs> โตโยต้าตัวนี้ หนึ่งจุดแปด ไฮบริดนะเป็นตัว เอ่อ หนึ่งจุดแปด นะครับสีบรอนซ์เงินใครหาอยู่ก็แจ้งได้เพราะว่า อันนี้คือเพิ่งเข้ามาวันนี้นะครับก็รอการตรวจสอบจากหน่วยงานก่อนนะครับแล้วก็ถึงขั้นต่อไปก็จะเป็นการเสนอราคาจากคณะกรรมการนะ โอ้โหรถหลากหลายหน้าตามากนะเพื่อนนะ เนี่ยอย่างพวกนี้ยังเช่าอยู่นะครับยังเช่าอยู่ยังไม่มีป้ายหมดสัญญาไปเราไปลุยในส่วนของนี่เลย อีกหนึ่งคันที่เพิ่งเข้ามานะครับก็คือคันนี้ผมรอราคาอยู่รอมา สองวันแล้วผมคาดว่าน่าจะวันสองวันนี้รู้เรื่องนะ เลขไมล์คันนี้อยู่ทะเบียนนี้นะ อยู่ หนึ่งแสนหกหมื่นหกพันห้าร้อย กว่ากิโล เป็น cargo box ทรงสูง cargo box ทรงสูงนะ เป็น Toyota Hilux Revo นะครับ เป็นตอนเดียวนะแล้วก็มี ในส่วนของการตกแต่งทั้ง ตัว ช่วงล่างมาแล้วนะล้อเป็นล้อผ่า ลงแหนบเรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะครับเป็นอีกหนึ่งคัน ก่อนหน้านี้มาหนึ่งคันแล้วก็ มี พี่ผู้ชายนะครับคนหนึ่งก็มาจากรังสิตก็เอาไปแล้วนะครับคันนั้นเลขไม่ถึงแสนเนาะก็ดีใจด้วยกำลังปรับสภาพส่งมอบอยู่นะครับ อ่ะ คันต่อไปนะครับ ตัวเวนเจอรี่ตอนนี้เราค่อนข้างที่จะมีรถเข้ามาค่อนข้างเยอะนะเพื่อนนะคันนี้เป็น สองจุดเจ็ด เบนซินเนี่ยตัว G เลขไมล์หกหมื่นเก้าพันเองนะครับเลขไมล์หกหมื่นเก้าพันแล้วก็ราคาอยู่หกสามเก้า คันนี้ ทะเบียนนี้นะครับ นี่ แจ้งเพื่อนๆไว้ก่อน ส่วนคันนี้จองไปแล้วนะครับโอ้โห สองจุดแปด ตอนเดียวสีขาว แล้วมี หลังคาทึบพร้อมใช้งาน ดีใจด้วยนะครับสำหรับท่านที่จองทันนะครับก็ เอาไปใช้งานกัน เนี่ยสปาร์คสีน้ำเงินนะครับรถโดยสาร ซื้อหมดเลยมีอยู่สามคันคันละสองแสนห้านะเพื่อนนะ <coughs> อ่ะกลุ่ม วีออสวันนี้ราคาออกมาแล้ว คันนี้ปีสิบเก้าตัวท็อปนะเป็นตัว หนึ่งจุดห้า มิตรนะครับเพื่อน ก็มาอยู่ที่แสนกับสองพันราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน <coughs> นี่ทะเบียนนี้นะครับ คันต่อไปจะเป็น Vios นะครับ หนึ่งจุดห้า มิตรเหมือนกัน นี่ หนึ่งจุดห้า มิตรเหมือนกัน คือตัวท็อปนั่นเองเพื่อนเพื่อนภายในจะเป็นเบาะหนังสีดำ มีจอทัชสกรีนนะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่แสนสองนะ ปีสิบเก้าเหมือนกันขายสามสามเก้านะสามแสนสามหมื่นเก้าพัน ใครหารถขนาดเล็กนะเพื่อนนะนี่เยอะเลยนะครับ เป็นสีขาวในส่วนของ Vios ก็ นี่ครับ ในส่วนของคันนี้จองไปแล้วนะครับ ก็เพื่อนลูกค้ามาจากเชียงใหม่ก็ดีใจด้วย คันนี้สามแสนห้านะ คันนี้สามแสนห้า <coughs> เป็นตัวมิดเหมือนกัน <coughs> และที่สำคัญครับ คันนี้เพิ่งเข้ามานะเพื่อนนะ เพิ่งเข้ามานะทะเบียนนี้นะครับ ทะเบียนนี้ราคาสามเก้าเก้าเป็น หนึ่งจุดเก้า แอล หนึ่งจุดเก้า แอล เอ็ม ที ก็คือเกียร์ธรรมดา ปียี่สิบไมล์แสนสาม ไมล์แสนสาม นี่ภายในจะเป็นเบาะผ้าสีดำ แบบนี้เลยนะครับ เดินหน้าหกสปีดเพื่อนดู นะครับ กุญแจได้มาสองชุดเลย ใครซื้อได้รีบซื้อเลยนะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูคันนี้ มีคันเดียวเลยนะครับ แสนสาม หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันหกร้อยสี่สิบ คันนี้ เนี่ย open cab น็อตเดิมๆ สวยๆ <coughs> เดี๋ยวคันนี้ผมทำวิดีโอแยกออกมาให้นะครับ เพราะว่า รถน่าซื้อมาก เดี๋ยวผมทำวิดีโอแยกไว้ให้คันนี้ ใครซื้อทันซื้อนะ แจ้งได้เลย อ่ะผมสตาร์ทไว้ เดี๋ยวผมมาทำวิดีโอแยกให้นะครับคันนี้ <coughs> เดิมมากนะครับ รถไม่ต้องทำอะไรเลย ขัดเคลือบสีส่งมอบได้เลย คันนี้นะ นี่ ต่อไป Civic Civic คันนี้เป็นของรถเช่า อันนี้ไม่ได้ขายเนาะ <coughs> ส่วน MU-X คันนี้ก็เดี๋ยว น่าจะอาทิตย์หน้าน่าจะหมดสัญญาแล้วนะครับ นี่ ที่รถหายไปเยอะไม่ใช่เลยนะเพื่อนขายเกือบหมดแล้วนะ อ่ะคันนี้ทะเบียนนี้นะครับ ราคาใหม่มาแล้วสามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เป็นตัว Entry นะ ปียี่สิบเอ็ด Entry ยี่สิบเอ็ด คันนี้ล็อกมี มีในส่วนของ Carry Boy ทรงสูงนั่นเพื่อนนะ คันนี้ เนี่ยทะเบียนนี้เลย สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันซื้อได้เลยนะเพื่อนนะ เดี๋ยวอันนี้ปรับสภาพให้นะ ตรงมุมนี้ เนี่ย ส่วนของไฮเอทคันนี้นะครับ โอ้น่าซื้อมากผมทำผมทำรายละเอียดไว้แล้วนะคันนี้ เพื่อนๆดูในส่วนของวิดีโอ ได้เลยผมแยกทำทำแยกไว้ให้แล้ว พร้อมใช้งานนะครับขัดเครื่องสีส่งมอบได้เลยนะครับคันนี้ นี่ไฮเอทเครื่อง สามพัน ดีเซล ก็เอาไปใช้งานกันได้เลย <coughs> นะครับ นี่คันนี้ ต่อไปจะเป็นคันนี้ราคาออกแล้วนะครับ Vios Vios ทะเบียนนี้ สีขาว เป็น หนึ่งจุดห้า Entry นะเกียร์โต้ ปี ยี่สิบ เลขไมล์ เก้าหมื่นเก้าพัน ขายอยู่ สามแสนห้าหมื่น นะครับคันนี้ ส่วน สองจุดห้า จี คันนี้จองไปแล้วนะเพื่อนนะ ใครจองทันก็ทันนะครับรถที่นี่ผมแจ้ง แบบนี้นะครับเพราะว่ารถเป็นกลุ่มที่มีความต้องการค่อนข้างสูงนะครับ แคมรี่ สองจุดห้า คันนี้ขายอยู่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน แค่นั้นเองนะครับปี สิบเก้า สองจุดห้า จี ส่วนคันนี้เพิ่งเข้ามานะครับยังไม่มี รายละเอียดตัวรถนะเป็น สองจุดสี่ Z Edition ดูหน้าแล้วเนี่ยเป็น ปี สิบเก้า นะ ไม่ สิบเก้า ก็ ยี่สิบคันนี้นะครับก็เดี๋ยวรอราคานะครับว่า จะออกมาเท่าไหร่นะครับไป ทีนี้ มาโซนนี้กันบ้าง โซนนี้ก็จะเป็นเวนจูรี่สีดำคันนี้ผม รู้สึกจะมีรายละเอียดอยู่นิดหน่อย อ่ะคันนี้นะครับ เวนจูรี่ เครื่อง สามจุดศูนย์ วี นะเกียร์ออโต้ปี สิบเจ็ด ขายอยู่ เจ็ดเก้าเก้า เลขไมล์อยู่ แสนหก นี่นะครับ อ่ะใครหา Isuzu อีกรุ่นก็คือในส่วนของ ปี ยี่สิบ สีขาวมีแคลรี่บอยทรงสูง ทะเบียนนี้ นะครับราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เช่นกัน แต่สำคัญคือ มันเลขไมล์แค่ สามหมื่นกับเก้าพันสี่ร้อยหกสิบสอง หนึ่งจุดเก้า เอส เอาไปใช้เลยครับคันนี้ยังไม่มีใครซื้อนะ พอราคาเพิ่งออกนะครับเอาไปใช้เลยนะครับก่อนหน้านี้มันโดนเช่าไป สองสาม เดือน ก็กลับมาแล้วซื้อได้นะครับคันนี้เอาไปเลย อ่ะคันนี้เข้ามาอีกหนึ่งคันครับทะเบียนนี้สี่ประตูออโต้ หน้าใหม่เป็นหน้าไฮนะครับหน้าโลโก้แล้ว ขายอยู่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน เลขไมล์อยู่แสนกับเก้าร้อยกว่ากิโล เป็น สองจุดสี่ ไฮนะเกียร์ออโต้ปียี่สิบเอ็ด เนี่ย ปียี่สิบเอ็ด <coughs> นะครับปียี่สิบเอ็ด อ่ะเราไปที่อีกหนึ่งคันอีกหนึ่งกลุ่มแล้วกัน นี่นะเจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบรถอยู่นะครับ ว่ารถเกต รถเป็นยังไงนะครับนี่ คันนี้เทอร์โบนะ หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบ สีเทา Honda City นี่
นี่รอยขาดสี
นี่หนึ่งจุดสองเป็นหนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดศูนย์ เอส นะเพื่อนนะ ปียี่สิบเลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพันสามร้อยยี่สิบหก ขายอยู่ สามเก้าเก้า สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ใครอยากได้คันนี้ก็แจ้งได้เลย มาเจตตี้ สีขาวมุกเป็นตัวพรีเมียมนะคันนี้ผมบอกเลยคันนี้สวยมาก เลขไมล์อยู่แค่ หกหมื่นสี่พัน กว่าเอง ราคาเจ็ดหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพัน หนึ่งล้านเจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพันอ่ะหนึ่งล้านเจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพันเจ้าตัวมาเจตี้สีขาวคันนี้ นะครับเป็นเครื่อง สองจุดแปด พรีเมียมเกียร์ออโต้ปียี่สิบใครอยากได้แคปหน้าจอโทรมาแล้วกัน ส่วนตู้เย็นนะครับล็อตนี้แบบนี้ตู้เย็นทรงไม่สูงมากประมาณเมตรหกสิบ เมตรเจ็ดสิบคันนี้มีอยู่ประมาณ แปดคันนะแต่ ถูกซื้อขายไปแล้วน่าจะครึ่งแล้วนะครับ อ่ะพระเอกหนึ่งคัน สี่ล้อเล็ก เอ็น อาร์ หนึ่งสามศูนย์ ผมบอกเลยคันนี้ใครได้ไปคุ้มมากนะครับ เครื่องไม่มีผ่านะสวยมาก ผมทำวิดีโอไว้แล้วชุดหนึ่งนะครับ คันนี้ขายอยู่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน ทะเบียนเนี้ย สามแสนหกหมื่นเก้าพัน เลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นกับสามร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรนะครับเป็นปีสิบเก้าเกียร์ธรรมดา ใครอยากรู้รายละเอียดนะครับผมทำวิดีโอชุดไว้แล้วนะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปดู ในส่วนของวิดีโอของคันนี้ได้เลยนะครับเนี่ย สวยมากนะครับเอาไปต่อทำงานทำหากินได้เลยเพื่อน เนี่ยไม่ต้องไปต่อตู้เองนะครับ มาอีกหนึ่งคัน คันนี้จะเป็นคอมพิวเตอร์เกียร์ออโต้นะ รถเพิ่งเข้ามาแต่คันนี้ ถูก รายงานอยู่ว่าจะเช่าต่อหรือไม่นะครับก็ขายอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เครื่อง สองจุดแปด เกียร์ออโต้ปียี่สิบเลขไมล์อยู่ แปดหมื่นสามพันห้าร้อยหกสิบแปด กิโล คันนี้นะครับนี่หน้ายาว นี่ใครมีลูกใครมี นะครับในส่วนของแผนที่จะออกรถหน้ายาวก็ เชิญเลยนะครับ แบบนี้สเปคนี้นะครับเป็น ตัวหน้าหมูป่าแล้วนะเพื่อนนะ หน้าหมูป่าแล้วเป็นตัว Smart Cab Hilux Revo นะครับ สองจุดสี่ เป็น J น่าจะ J Plus นะแล้วก็มีตัวในส่วนของคอกเสมอเก๋งนะครับพร้อมหลังคาเป็นเหล็กแป๊บเลยนะครับด้านบนมีอยู่สองคันรอราคานะครับเพื่อนๆครับถ้าอยากได้เดี๋ยว แจ้งความประสงค์แคปหน้าจอแล้วส่งมาแล้วกันนะครับเพราะว่าคันนี้อยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบและการออกราคาจากคณะกรรมการเช่นกันครับ มา พาเพื่อนๆมาดูอีกหนึ่งคันไฮไลท์ราคาประหยัดราคาไม่ถึง สองแสน นี่คือเจ้านิสสันอาร์มิล่า หนึ่งจุดสอง เจ็ดสิบเก้า แรงม้าผมขายทันนะเพราะเคยเพราะทำอยู่ป้ายแดงมา สิบกว่าปีแล้วอยู่กับนิสสันนี่ <coughs> สีขาวมุกทะเบียนนี้นะ ทะเบียนนี้ใครอยากได้ประหยัดประหยัดนะเพื่อนนะ เป็นเกียร์ออโต้นะคันนี้เกียร์ออโต้เลขไมล์อยู่แค่ แปดหมื่นห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง กิโลขายอยู่แค่ หนึ่งเก้าเก้า หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ฟังไม่ผิดครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ใครอยากได้เอาไปใช้แบบประหยัดประหยัดก็คันนี้แหละครับ ขับดีนะผมบอกเลย ไปได้ทั่วไทย มา ในส่วนของกลุ่มที่เคยมีราคาแล้ว ผมอัปเดตนิดนึง ในส่วนของ Honda Accord สองคัน คันนี้เป็นไฮบริดสีดำนะครับ คลิปที่แล้วทำราคาไปแล้วอ่ะ เป็น สองจุดศูนย์ Hybrid Tech นะ เกียร์ออโต้ปี ยี่สิบ เลขไมล์แสนสอง สีดำคันนี้เลขไมล์แสนสองขายอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท <coughs> ขออภัยนะครับ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองจุดศูนย์ ไฮบริดส่วนสีขาวคันนี้ โอ้โห มีแต่รถสวยๆงั้นเลยเพื่อน คันนี้นะ เป็นเจ้าตัว หนึ่งจุดห้า Turbo อี แอล นะครับ เกียร์ออโต้ปี ยี่สิบ ไมล์อยู่แสนกับเจ็ดพัน ขายอยู่ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน โคตรสวย ขับโคตรซิ่งอ่ะ ตัวนี้บอกเลย เนี่ย ใครอยากได้ก็คลิกมานะครับ จัดไป หมดแล้วในส่วนของรถที่มีราคาแล้วก็พร้อมขายนะเพื่อนนะ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกหน่อยหนึ่งในโซนนู้นนะครับกำลังอ่ะแนะนำ Camry คันนี้หน่อยนะครับ สองจุดห้า เอช วี ก็คือไฮบริดทะเบียนนี้นะเพื่อนนะ รถสวยมากนะครับ เนี่ย รอเจ้าของตัวจริงมาอยู่ใครจะเป็นเจ้าของปี สิบแปด ไมล์อยู่ เก้าหมื่นสามร้อยยี่สิบเอ็ด ขายอยู่ เจ็ดเก้าเก้า เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน สีบรอนซ์เงินเอาไปใช้เลยครับ สวยๆ เนี่ย สวยมาก ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่แนะนำนะครับสำหรับรถเก๋งใหญ่ ส่วน ซี อาร์ วี ไม่น่าทันแล้วนะครับ สองคันนี้ เดี๋ยวจะเอาไปเช่าต่อแล้วนะครับ สำนักงานเช่าเขาขอเช่าต่อแล้ว แล้วก็มี return กลับมา Ventury สีดำคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หกหมื่นเก้าพัน เป็นตัว ดี สามจุดศูนย์ ดีเซลนะ เกียร์ออโต้ ปี สิบเจ็ด ติดตามดีๆนะครับ คันนี้ราคายังไม่ออกนะครับ เพิ่งมาถึงวันนี้ หกหมื่นเก้าพัน เป็นตัวดีเซลสีดำ ใครอยากได้นะครับ แคปหน้าจอคันนี้ไว้เดี๋ยวผม พอราคามาแล้วจะรีบแจ้งนะครับ ในส่วนของรถที่เข้ามานะครับ ก็หลายคันหลายรุ่นนะครับ หลายค่ายที่เข้ามา ก็สุดท้ายแล้วนี่ก็คือคันนี้น่าซื้อมาก สามเก้าเก้า Isuzu นะครับ เป็นตัว แคปเตี้ยนะ ก็คือเป็นสเปคแคป นะครับ มีล้อแม็กอลอยนะครับ พร้อม มีแครี่บอยด้วย สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ใครอยากได้เอาไปใช้เลยเข้าคันนี้ สวยมากเดี๋ยวผมทำวีดีโอแยกให้เลย โอเคสำหรับคลิปนี้ในการอัปเดตนะครับ วันนี้วันที่ วันที่เท่าไหร่ วันที่ ยี่สิบห้า เดือน สิบ ปี หกเจ็ด นะ ก็เป็นอีก หนึ่งวิดีโอที่มีหลาย ๆ รุ่นที่น่าซื้อนะครับ หลาย ๆ คันที่ราคาออกแล้วก็น่าจับต้องได้นะครับ ก็ในส่วนของไฮเอ็ดหน้าใหม่คันนู้นเจ้าหน้าที่กำลังดู ในส่วนของโครงสร้างอยู่นะครับ เดี๋ยวเสนอคณะกรรมการเดี๋ยวพอเลขไม่ อ่าไม่ใช่พอราคาออกเดี๋ยวผมรีบแจ้งแล้วกันเนาะ แล้วก็อีกไฮไลท์หนึ่งคันก็คือคันนี้เลย เป็น หนึ่งจุดแปด นะครับไฮบริดนะครับ เจ้าตัว เอลติส ก็ติดตามกันแล้วกันนะครับ ใครอยากได้คันไหน ส่วน อยากได้สเปคใดตอนเดียวนะครับ แจ้งผมได้เลยนะครับเพื่อนๆไม่ต้องเกรงใจนะครับ โทรมาหรือว่าทักไลน์เพราะว่าเบอร์โทรผมใต้คลิปจะเป็นทั้ง ไอ ดี ไลน์ทั้งเบอร์โทรสำหรับคลิปนี้ไปแล้วเพื่อนๆสวัสดีครับ